สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SRD Channel รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราว และพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชม แล้วก็ไปทำความรู้จักกับโรงเรียนสฤษดิเดชของเรานั่นเองค่ะ ดิฉันนางสาวอนันตยาชาวด่าน รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 นะคะทำให้วิถีชีวิตของคนเรานะคะ ปรับเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวัน การทำงานรวมถึงเด็กๆ นักเรียนของเราด้วยนะคะ จะต้อง Learn from home กันใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมกระบวนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสฤษดิเดชของเราค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปรับชมกระบวนการการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสฤษดิเดชนะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนของเราค่ะ ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการเรียนการสอนของโรงเรียนสฤษดิเดชนะคะ นั่นก็คือท่านผู้อำนวยการของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการท่านผู้นี้นะคะ ก็คือท่านว่าที่ร้อยโทกำพลผลปรึกษานะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดชของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาขออนุญาตเรียนถามท่านผู้อำนวยการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดกระบวนการการเรียนการสอนนะคะ ของโรงเรียนสฤษดิเดชนะคะว่าท่านนี้นะคะจะมีวิธีการหรือว่ากระบวนการในการจัดการอย่างไร สักประมาณ 4-5 คำถามนะคะ
ครับยินดีครับ
อยากจะให้นะคะท่านผู้อำนวยการนะคะเล่าถึงภาพรวมนะคะของโรงเรียนสฤษดิเดชนะคะว่ามีกระบวนการหรือว่ามีการจัดการอย่างไรอยู่ในสถานการณ์ของโควิด -19 ค่ะ
ครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเบื้องต้นอยากนำเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าโดยกำหนดการเดิมนั้นโรงเรียนสฤษดิเดชเรากำหนดเปิดเรียนออนไซต์ในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับแต่ด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของทุกวันนี้ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะในจังหวัดจันทบุรีเราเองหรือในระดับประเทศนะครับเกิดคลัสเตอร์ต่างๆขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นสาเหตุหลักที่เราต้องยกเลิกการเรียนออนไซต์ในวันนี้เป็นต้นไปนั้นก็ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องและเพิ่มปริมาณจำนวน ทั้งผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตมากขึ้นเพราะนั้นก็อยากนำเรียนในเบื้องต้นว่าโรงเรียนคงจะ Learn from home ต่อไปอีกนะครับจนกระทั่ง วันที่ 2นะครับ สิงหาคมเราถึงจะมาพิจารณากันอีกครั้งว่าโรงเรียนจะสามารถเปิดเรียน onsite หรือจะเปิดเรียนในกรณีแบบใดๆได้อีกครั้งนะครับ
แล้วโรงเรียนนะคะมีกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนนะคะอย่างไรบ้างคะ
ครับในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนนะครับก็ต้องนำเรียนว่า อยากเสนอเป็น2เวอร์ชันนะครับคือในเรื่องของ บุคลากรกับเรื่องของนักเรียน ต้องนำเรียนนะครับว่าด้วยโรงเรียนสฤษดิเดชเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ได้รับความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือจากผู้ปกครองและชุมชนเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างวิธีการและกระบวนการต่างๆที่มีคุณภาพให้กับนักเรียนของโรงเรียนสฤษดิเดชนะครับในเรื่องของบุคลากรนะครับเราก็ดำเนินการพัฒนา ในเรื่องของการทำห้องเรียนออนไลน์ครับเราดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาครูในเรื่องของการทำห้องเรียนออนไลน์นะครับโดยให้ครูสร้างห้องเรียนในแต่ละห้องเรียนในแต่ละชั้นเรียนแล้วก็ในแต่ละสาระวิชา เพื่อจะให้นักเรียนเนี่ย สามารถเข้ามาเรียนได้ตามความต้องการของนักเรียนนะครับไม่ใช่ว่าตอนเช้าตอนบ่ายหรืออาจจะมีการแชร์กันในเรื่องของเครื่องมือของนักเรียนในครอบครัวที่มีจำนวนจำกัด นักเรียนอาจจะพลาดการเรียนการสอน ระบบเรียลไทม์ได้ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในภายหลังได้อันนี้เราจะพัฒนาบุคลากรเราให้มีศักยภาพในเรื่องนี้ครับ ส่วนของนักเรียนก็นำเรียนว่าเรามีการจัดการเรียนการสอนให้ตาม ความต้องการและศักยภาพของนักเรียนไม่ว่าจะเป็น ออนไลน์ในรูปแบบต่างๆโดยการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น LINE เป็น Facebook เป็น Zoom เป็น Meet หรือเป็น Google นะครับ
จากการที่โรงเรียนสฤษดิเดชนะคะมีนักเรียนมากกว่า 3,000 คนเลยทีเดียวใช่ไหมคะท่านนะคะมีแนวปฏิบัติอย่างไรนะคะให้นักเรียนนะคะเข้าถึงการเรียนออนไลน์นะคะได้อย่างทั่วถึงบ้างคะ
ครับตรงนี้ก็นำเรียนว่า ทางฝ่ายบริหารของโรงเรียนได้มอบนโยบายให้กับคุณครูประจำชั้นนะครับ ที่จะไปกำหนดรูปแบบการเรียนต่างๆโดยให้พิจารณาตามศักยภาพของนักเรียนเพราะนักเรียนในแต่ละห้องเนี่ยนะครับจะมีนักเรียน 30-40 คน แล้วก็ในเรื่องของ ความพร้อมในครอบครัวในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการเรียนก็จะมีความแตกต่างกัน ตรงนี้นะครับเราก็ใช้ระบบของการทำงานของทีมดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่จะมีการสำรวจข้อมูลความพร้อมของนักเรียนในเรื่องต่างๆแล้วก็ให้ครูประจำชั้นเนี่ยนำมาพิจารณาในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนต่างๆออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออนไลน์โดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Zoom เป็น Google เป็น Meet นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่ถ้านักเรียนนะครับคนใดที่ไม่พร้อมที่จะใช้ในระบบของออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบนะครับเราก็จะมี on hand นั่นคือคุณครู ในแต่ละชั้นในแต่ละวิชาก็จะทำในเรื่องของบทเรียนสำเร็จรูปนะเป็นแบบฝึกหรือใบงานนะส่งให้กับนักเรียนทุกคนโดยให้ผู้ปกครองเนี่ย เวียนกันมารับนะโดยเฉพาะงานแต่ละครั้งอาจจะเป็น1สัปดาห์ต่อครั้งหรือ3วันต่อครั้งนะทั้งนี้ก็จะเน้นไปที่ครูประจำชั้นให้มีการกำกับและติดตามให้นักเรียนได้รับ การเรียนการสอนครบ 100% อีกทั้งด้วยโรงเรียนของสฤษดิเดชเนี่ยนะครับมันเป็นมีโปรแกรมการจัดการเรียนการสอน3โปรแกรม เพราะฉะนั้นมันจะมีครูต่างชาติแล้วก็ครูวิชาพิเศษต่างๆตรงนี้นะครับเราก็มีการกำกับแล้วก็ติดตาม มีคุณครูพี่เลี้ยงประจำห้องเรียนที่จะคอยเช็ค เข้าไปติดตามการจัดการเรียนการสอนของคุณครูในวิชาพิเศษและวิชาเพิ่มเติมด้วยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้โรงเรียนมั่นใจว่าด้วยวิธีการและกระบวนการที่เราวางไว้นะครับนักเรียนของโรงเรียนสฤษดิเดชก็จะได้เข้าถึงการเรียน 100% ทุกคนครับ
จากการพูดคุยกับท่านผู้ในการวันนี้นะคะ ทุกท่านจะได้เห็นแล้วนะคะว่า ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียนสฤษดิเดชนะคะ จะต้องใช้ความอดทน แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้ได้ใช่ไหมคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ในการนะคะ ฝากอะไรถึงนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองของโรงเรียนเราด้วยค่ะ
ครับก็ในโอกาสที่มาพบกับท่านผู้ปกครองในวันนี้นะครับ ก็ต้องนำเรียนว่าในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนั้นอยากให้ท่านผู้ปกครองได้ให้ความมั่นใจกับแนวทางการปฏิบัติของโรงเรียนสฤษดิเดชนะครับ อีกทั้งยังอยากให้ท่านผู้ปกครองทุกคนได้รับทราบว่าขณะนี้ นะทางโรงเรียนเองครับก็ได้มีการปรับปรุงและพัฒนารูปแบบและกระบวนการเรียนการสอนต่างๆเพื่อให้กับ นักเรียน ให้มันสอดคล้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ นะครับแต่ก็ต้องนำเรียนว่านะมันอาจจะมี จุด บางจุดหรือบางอย่างนะครับที่ อาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% นักก็ต้องนำเรียนว่าในสถานการณ์อย่างนี้ ก็คงต้องฝากท่านผู้ปกครองว่าเราคงต้องร่วมด้วยช่วยกัน แต่โรงเรียนยืนยันนะครับว่าหากสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ขึ้นมานะครับทางโรงเรียนโดยคณะครูและบุคลากรเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเสริมและเติมเต็ม ในวิชาต่างๆที่นักเรียนอาจจะได้ รับยังไม่ดีนักหรืออาจจะขาดไปในช่วงของสถานการณ์ที่ไม่สามารถมาออนไซต์ได้ตรงนี้ก็ฝากท่านผู้ปกครองว่าไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้นะครับ ครูเราจะ ดำเนินการในการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบความรู้และประสบการณ์ของนักเรียนว่าตรงไหนบ้างที่เราจะเพิ่มเติมเสริมให้นะครับและในส่วนนี้นะครับทางโรงเรียนก็คงจะต้องนำเรียนท่านผู้ปกครองว่า ขณะนี้อาจจะรบกวนท่านผู้ปกครองในเรื่องของอาหารเสริมนมที่หากมีโอกาสหากมีเวลาท่านผู้ปกครองก็แวะเวียนมารับอาหารเสริมนมไปให้บุตรหลานได้ทานที่บ้าน ส่วนในเรื่องของอาหารกลางวันนะครับก็ต้องนำเรียนว่าทางคณะครู ได้รับมอบเงินจากเจ้าที่การเงินของโรงเรียนเพื่อจะดำเนินการจัดส่งให้กับท่านผู้ปกครองเป็นรายเดือนนะครับตรงนี้ก็บอกว่าหากท่านผู้ปกครอง ไม่ได้รับหรือเกิดการคลาดเคลื่อนอย่างไรนะครับก็สามารถมาแจ้งกับทางโรงเรียนได้ สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากนะครับด้วยขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส โคโรนา 2019 นะครับ ถือว่าอยู่ในภาวะที่รุนแรงนะครับวันนี้จังหวัดจันทบุรีเราก็ เข้าสู่พื้นที่ของการควบคุมนะครับ แบบพิเศษอยู่แล้วนะครับอัตราการติดเชื้ออัตราการเสียชีวิตนะครับก็มีทุกวันนะครับโรงพยาบาลสนามของจังหวัดจันทบุรีก็กำลังจะ มีการเสริมเพิ่มเติมขึ้นนะครับก็อยากฝากทุกคนว่าทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการและการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อนี้ให้ดีนะครับผมเชื่อมั่นว่าหากพวกเราทุกคนช่วยกันนะครับเราจะฝ่าฟันวิกฤตอันนี้ได้นะวันนี้ก็คงจะใช้เวลา ฝากท่านแค่นี้ก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะและฝากติดตามช่อง SRD Channel นะคะประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนสฤษดิเดชของเราด้วยค่ะซึ่งเราจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับโรงเรียนสฤษดิเดชนะคะมาให้ทุกท่านนะคะได้ติดตามแล้วก็รับชมกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ